ในการสร้างสรรค์ความเจริญนั้น ทางที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ การสามัคคีกัน ทำดีและทำงาน โดยถือว่าทุกคนจะต้องมีความตั้งใจจริง ต้องขยันหมั่นเพียร ต้องเมตตา ช่วยเหลือ มุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน และต้องยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสเสด็จไปทรงเยี่ยมพระสกนิกร จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตรงกับวันขึ้น หก ข้ามเดือน แปด ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ช่วยกัน คัดแยก รวบรวม ใส่ถุง ติดป้ายค่ะ ท่านผู้ฟังคะหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ยังไม่สิ้นสุด ทำให้ต้องมีการเปิดโรงพยาบาลสนาม รองรับผู้ติดเชื้อเข้ากระบวนการรักษา ขณะที่ประชาชนผู้ที่ออกนอกเคหสถานและออกนอกบ้านต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า จากการประเมินตัวเลขขยะติดเชื้อที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในช่วงเกิดการแพร่ระบาดนี้แค่ในกรุงเทพมหานครที่เดียว พบขยะติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า เพิ่มถึง ยี่สิบ ตันต่อวัน โดยเฉพาะแนวโน้มขยะจากหน้ากากอนามัยใช้แล้ว พบทิ้งปะปนในขยะบ้าน ด้วยเหตุนี้ขอความร่วมมือทุกครัวเรือน แยก รวบรวม ใส่ถุง ติดป้ายชัดเจน ก่อนนำไปทิ้งในจุดรับทิ้งค่ะ อย่างไรก็ตาม ภาพรวมขยะติดเชื้อจากโรงพยาบาลสนามและในโรงพยาบาลที่รักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ ไม่น่ากังวล เพราะขยะติดเชื้อทุกประเภทต้องนำเข้าระบบการจัดเก็บและกำจัดตามมาตรฐานกำจัดขยะติดเชื้ออยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ดี ประชาชนบางส่วนอาจจะเคยชิน หรือไม่ทราบข้อมูลในการทิ้งขยะติดเชื้ออย่างถูกวิธี จึงยังพบขยะเหล่านี้ทิ้งปะปนกับขยะบ้าน โดยไม่คัดแยกทิ้งให้ชัดเจน ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการระบาดขึ้นได้ เพราะขยะติดเชื้อทั้งหน้ากากอนามัยของใช้ที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่ง เมื่อไม่ได้ถูกแยกออก ก็จะทิ้งปะปนกันไปกับรถขยะ และไปจบที่กองขยะ ที่น่าเป็นห่วงคือ ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำงานหนักมาก แต่มีคนพูดถึงน้อย คือคนเก็บขยะ คนกวาดถนน ซึ่งทำงานใกล้ชิดกับประชาชน ทุกตรอกซอกซอย พวกเขาเหล่านั้นจัดได้ว่ามีความเสี่ยงสูงเช่นกัน สำหรับการจัดการขยะในครัวเรือน ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ในการคัดแยกขยะครัวเรือน หากได้รับการแจ้งว่าครอบครัวไหนติดเชื้อ มีผู้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน จะมีเจ้าหน้าที่นำถุงแดงไปให้ พร้อมกับให้คำแนะนำแยกขยะติดเชื้อ ใส่ไว้ในถุงสีแดง อาทิ หน้ากากอนามัย ถุงมือ เป็นต้นจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการเก็บขยะเหล่านั้น พร้อมกับการป้องกันตัวขั้นสูงสุด โดยสวมชุดป้องกันส่วนบุคคลหรือ พี พี อี ถุงมือสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อ จากนั้นนำขยะติดเชื้อมาที่จุดที่จัดบริการเฉพาะ ดังเช่นในเขตบางเขน ได้แก่ศูนย์สุขภาพชุมชนและมีบริษัทกรุงเทพธนาคม ซึ่งเป็นบริษัทรับกำจัดขยะติดเชื้อมารับไปทำลายตามระบบต่อไป ดังนั้นการแจ้งข้อมูลกับทางเขตจึงมีความสำคัญมาก ทั้งบ้านที่มีผู้ติดเชื้อและบ้านที่กักตัว เพราะจะนำมาซึ่งวิธีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของทุกคน ท่านผู้ฟังคะ เรามีคำแนะนำการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วดังนี้ค่ะ ถอดหน้ากากอนามัย ห้ามสัมผัสด้านในและด้านนอกของหน้ากาก พับหน้ากาก เก็บส่วนที่สัมผัสหน้าไว้ข้างใน ใส่ถุงซิป หรือมัดปากถุงให้แน่น เขียนหรือติดป้ายหน้ากากอนามัยใช้แล้ว แยกทิ้งในถังขยะติดเชื้อ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำยาหรือสบู่ รายการสยามานุสติ ขอให้กำลังใจพนักงาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาด ทั้งพนักงานเก็บขยะ พนักงานกวาดถนน ทุกท่านที่ต้องทำงานหนัก ท่ามกลางความเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ ในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ ในส่วนของประชาชนทั่วไป ท่านสามารถเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยมนุษย์งานเหล่านี้ได้โดยการคัดแยก รวบรวม ใส่ถุง ติดป้าย ก่อนทิ้งค่ะ ท่านผู้ฟังคะ กอรมน ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน หากพบเห็นการกระทำอันผิดกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หรือการกระทำที่ผิดกฎหมายอื่นๆ สามารถแจ้งมาได้ที่สายด่วนความมั่นคง กอรมน หนึ่งสามเจ็ดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดำเนินการตรวจสอบ หากพบว่ามีความผิดจริง จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และในยามที่ประเทศชาติประสบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ กองทัพบกจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หรือผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า ถึง เก้า ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบห้า มิถุนายน เป็นวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ของปี หรือวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วันในปีนั้น วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเข้ายึดเมืองจันทบุรี เพื่อใช้เป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหาร และรวบรวมกำลังพลในการกอบกู้กรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่า หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้ว สอง เดือน วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไอ บี เอ็ม ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ และให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และคอมพิวเตอร์ ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วยหากสยามมี